มาตอนกิ่งไม้กันค่ะ วันนี้ Banrai Charnamฟาร์มนก พาน้องๆนักฝึกงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มาเรียนรู้วิธีการตอนกิ่งกันค่ะ ซึ่งเป็นวิธีการขยายพันธุ์พืชวิธีหนึ่งที่จะทำให้ได้พันธุ์ที่ไม่กลายพันธุ์ ก็คือเหมือนต้นแม่ทุกประการ ซึ่งวันนี้จะสอนโดยวิทยากรพี่โบ๊ทจากธาดาพันธุ์ไม้ค่ะ โดยกิ่งที่เราจะไปตอนกันวันนี้นะคะ ก็จะมีมะตูมแขก มันปู ชะอม ผักเขียง มันเบอรี่ ฝรั่ง สะเดา มะนาว และแคขาวค่ะ ซึ่งวันนี้มีป้าติ๋มผู้เข้าอบรมจากโครงการของธกสค่ะ ตั้งใจและสนใจเข้ามาเรียนรู้การทำเกษตรแบบเป็นระบบมาเรียนรู้ลงมือทำกับน้องๆด้วยค่ะ โดยวิธีการขยายพันธุ์ไม้แบบตอนกิ่งสามารถทำได้ง่าย รวดเร็ว และยังสามารถสร้างรายได้จากพันธุ์ไม้ที่เรามีด้วยค่ะ ถ้าหากสนใจพันธุ์ไม้เข้าไปดูช่องทางของธาดาพันธุ์ไม้ได้เลยนะคะ และถ้าหากอยากรู้วิธีการตอนกิ่งแบบละเอียด ก็สามารถเข้าไปดูที่ช่องได้เลยค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย